สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่เกม Arknights ครับในคลิปนี้จะมาดูโมดูลของ Breeze นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ยังเป็ดอยู่ <laughs> อันนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของอาทิตย์นี้แล้วล่ะ คิดว่านะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันที่โมดูลก่อน โมดูลนะครับ จะเพิ่มค่า Max เอช พี ขึ้น หกสิบ แล้วก็เพิ่มค่าพลังโจมตีขึ้น สามสิบ นะทำให้ฮิวแรงขึ้นนะครับ เพิ่มค่าโจมตี ส่วน ไออันนี้เนี่ย ตัว ระยะนะครับ ระยะการฮิวเพิ่มขึ้นครับ แต่ว่าจำนวนฮิวไม่ได้เพิ่มขึ้นนะสาม สามตัวเท่าเดิมนะครับ ระยะฮิวเพิ่มขึ้นหนึ่ง หนึ่ง ตำแหน่งก็คือด้านหน้าสุดนะครับ เพิ่มมาหนึ่งช่อง อันนี้จะเหมือนกับ พวกฮิวหมู่ตัวอื่นนะครับ ที่ได้โมดูลมาก็จะเป็นลักษณะนี้กันหมด แล้วก็ มาดูกันที่การปลดล็อกนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดู การปลดล็อกก็จะมี อันแรกนะครับ ให้เอา Breeze ไปลง ด่านลงด่านแล้วก็ใช้ skill สองนะครับ ให้ครบ ห้าสิบ ครั้งนะครับ ก็คือฮิวฮิวด้วย skill อ่ะห้าสิบ ครั้งนะครับ ก็ใช้ ลงแล้วก็ใช้ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นแบบสะสมจนครบ ห้าสิบ ครั้งก็จะผ่าน challenge แรกนะครับ challenge ที่สองนะครับ ก็ให้ลงด่านเนื้อเรื่องนะครับ สี่ หนึ่ง โดยที่ทำสามดาวนะครับ Breeze ต้องลงในด่านนั้น แล้วก็ห้ามใช้ อ่าโอเปอเรเตอร์เกินเจ็ดตัวนะครับ แต่มันมันก็ไม่ได้อ่าไม่ได้กำหนดนะครับว่า ห้ามลง medic เพิ่มหรือว่าอะไรอื่นๆ ก็คือลงได้หมดเลยเจ็ดตัวนะครับ อ่ะส่วน ที่เหลือก็จะมีเลเวลห้าสิบนะครับค่าทัสร้อยหมู่นะครับ แล้วก็วัตถุดิบก็ตามในภาพนี้เลย อ่ะทีนี้เดี๋ยว ผม พาไป ไป ลุยด่าน สี่ หนึ่ง ซึ่งมันก็จะออกแนว Trust Farm หน่อยๆก็คือผมจะใช้ตัวน้อยนะครับ แต่ก็จะอธิบายว่าควรจะใช้ตัวละครประมาณไหนลงละกันนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันตรงนั้นครับ อ่ะ สี่ หนึ่ง นะครับ ขออนุญาตเป็น practice เหมือนเดิมนะครับอ๋อไม่อยากเสียสมองฟรี ก็ตัวละครที่ผมจะใช้ก็คือ ประมาณนี้นะครับ มี Mountain มี Blaze นะครับ แล้วก็มี Blue Poison เพิ่มขึ้นมา อ่ะไปลงกันเลยนะครับ คือตัวละครที่แนะนำจะเป็นตัวที่บล็อกได้เยอะนะครับ แล้วก็ถ้าทำ damage ได้ด้วยก็จะดีมาก เพราะเพราะว่า ด่านนี้มอนค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีตัวโดรนบินด้วยก็เลยเอา sniper มาตัวหนึ่ง ผมจะลง Blaze ตำแหน่งนี้นะครับ
この辺、温度が低すぎるかな。
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือมันลงได้เจ็ดตัว มันยังเหลือสล็อตอีก คุณสามารถที่จะ เพิ่มเข้าไปได้ถ้าเกิดว่าตรงไหนมันไม่พอนะครับ
どこに向かえ。
ตใน ผมมาลงตรงนี้นะ ที่จริงจะลงตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าจะฮิวทันหรือเปล่า
毒薬の準備は整って格が見える
เพราะมันจะมี
すぐに片付けるわよ。
ฝั่งนู้นมันก็มีสไนเดินมาเหมือนกันถ้าเกิดบูพอยซันนี่จะ
私のことはお構いなく。
ขึ้นชื่อเรื่องตัวบางนะครับ ถ้าเกิดโดนยิงเยอะๆก็อาจจะตายได้ผมก็เลยมาเอามาหลบข้างในนะครับ
ポイズンキス。
อาจจะใช้ตู้อื่น ก็ได้เหมือนกัน
もしどこかが急に発火したら、
หรือ ถ้าจะใช้
それはただの副作用だからね。
เป็น Defender แล้วเอา snipe แรงๆมายิงก็เป็นไปได้นะ
ちょっと乱暴だけど、硬い金属とか
แล้วก็ตำแหน่งนี้เนี่ยที่จริง
シェルターを切り裂くのが好きなんだ。
เหมาะมากกับ อีฟริตนะครับ เพราะว่าแถวมันยาวมากอีฟริตยิงถึกนะครับ อีฟริต ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ
ポイズンキス。
ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ สำหรับสำหรับผมนะ ตรงนี้ไม่มีอะไรต้องน่าห่วงนะ ส่วนถ้าเกิดใครฮิวไม่ทันก็เปิด
この毒は
skill
ゆっくりとあなた方の命を蝕みます。
Breeze ได้นะครับ หรือจะเอา medic มาเพิ่มก็ได้ ตรงนี้มีสี่ตัวยังเหลืออีกสามสล็อตเนาะ ที่จริงน่าจะมีคนทำทัชฟาร์ม ใช้ตัวน้อยกว่าผมได้ด้วยซ้ำนะครับ คิดว่าทอนน่าจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง แต่ผมไม่มั่นใจว่าจะไปวางไว้ตรงไหน
この毒は
อาจจะวางไว้แทน Mountain นะครับ
ゆっくりとあなた方の命を蝕みますわ。
ก็เป็นไปได้ แล้วเอา Mountain ไปวางข้างบนก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน ผมคิดว่ามันมันมีวิธีการเล่นหลายอย่าง หลายหลายรูปแบบนะ อ่ะ ก็
我が密輸、
อันนี้จบลงนะครับ
汝に死をもた。
ドクター、不用意に目立つことはやめましょう。
จบลงตรงนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปเท่านี้ สวัสดีทุกคนครับ